ละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับพบกับผมแจ็ค WineNight Gamer กับ เกมถังซานนะครับเจ้าเก่าเจ้าประจำเจ้าเดิมนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาหาวงแหวนวิญญาณหมื่นปีกันอีกเช่นเคยนะครับกับอีเวนต์ประจำสัปดาห์ เราต้องการให้
正在奔向你的路途之中。
10,000 เต็มทุก skill และทุกคนนะครับเราไปดู line up กันนะครับตอนนี้ 25,000 10,000 10,000 ครับตัวนี้ถือว่าบรรลุแล้วนะคือ 10,000 up ทุก skill นะครับ ตัวนี้ 10,000 18,000 ครับ 10,000 18,000 18,000 8,000 ครับ 15,000 18,000 18,000 8,000 ครับ 8,000 5,000 5,000 ครับ 18,000 6,000 ครับ 15,000 6,000 ครับประมาณนี้นะครับผมจัดไว้ทั้งหมด8ตัวเพราะว่าเราต้องใช้ตีทางด้านของอีเวนต์ประจำสัปดาห์กันนะครับ
一会儿不见。
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าบอสในรอบนี้เนี่ย จะโหดจะเจ๋งอะไรแค่ไหนครับ อ๋อวิหกเพลิงเหมือนเดิมครับ รอบนี้เราได้สูงสุด 15,000 เหมือนเดิมนะครับน่าจะรอบแรกรอบที่แล้วก็ 15,000 นะใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิด พลังต่อสู้เราเกินเกณฑ์แล้วครับพลังต่อสู้มัน ถึงระดับของมันแล้วนะครับเห็นไหมมันไม่ขึ้นสีแดงแต่ว่าอันนี้ได้สูงสุด 20,000 มันต้องมีคนแบกผมมากเลยนะผมได้ 76,000 มันต้องการ 160,000 เลยอะ ผมขอดูหน้าตาคนที่เขาจัด มาร่วมตี้อันนี้หน่อยดิ คือมันไม่น่าไหวอะสำหรับตัวผมนะ ผมว่าผมไม่ไหวอาจจะต้องมีคนแบกแบบเดอะแบกอะ ขอลองอันนี้ขอลองเทสๆหน่อย ขอลองว่าคนเข้ามาจะ ระดับพลังต่อสู้แค่ไหน ถ้าตีอันแรกเนี่ยไงเปอร์เซ็นต์ผ่านเนี่ยสูงมากๆเลยเพราะว่ามันไหวอยู่แล้วไง แต่อันที่สองนี่คือมันล่อตาล่อใจไงครับ 20,000 20,000 ล่อตาล่อใจมากอยากครอบครอง ไม่รู้จะมีหรือเปล่า จะมีไหมนะ โอ้ไม่ไหวครับคนเมื่อกี้นี่เรียกได้ว่าพลังต่อสู้ต่ำกว่าเราอีกไม่ไหวแน่นอน คือต้องอย่างต่ำแสนอะ โอ้ไม่ไหว ผมว่าไว้เราอัพถึงระดับแล้วเราค่อยมาจัดมันดีกว่า เรามาตีอันที่เราไหวดีกว่านะครับ ไป 76,000 กับ 84,000 ไหวอยู่แล้วเพื่อน สบายเลยชิลเลย จะกดไหม คือมันชิลจริงๆนะ คือดูดิเลเวลเท่ากันพลังต่อสู้เขาสูงกว่าผมเยอะเลย แต่ตัวที่เขาสูงกว่าผม 17,000 ผม 18,000 13,000 15,000
你的影子已经背叛了你。
เราก็จัดให้มันหมดเลย
你已经输了，到此为止了。
โอเคครับก็ประคองไฟไปมันเหลือตัวแค่นี้ตีธรรมดาก็พอ แต่บอกนะเขาจะอันติเลย เขาก็ตีธรรมดาเหมือนเราครับ มันเปลืองหลอด เฮ้ยไม่ตายด้วย โอเคครับถือว่าเขาก็เก็บเกรดนะเก็บเกรดไม่ใช้เหมือนกันโอเคเราก็ไม่ใช้ครับ อันนี้ใครเร็วสุดวะผมเร็วสุด
乘风破浪，你逃得掉吗？缠绕。
โอเคล็อกได้ด้วยเจ๋งเลย อย่างนี้ ผมไปเจอทักษะของไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวลมที่ผมใช้เนี่ย ทักษะที่เท่าไหร่ทักษะที่4มั้งโคตรเจ๋งอะ อยากได้มากเลย ปัน ปัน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  แต่ว่าวงแหวนรอบนี้มันได้กับ support แล้วก็ ตัวสายควบคุมนะครับคือ ถังซานนะครับแล้วก็พวกตัวแท้งกับ ตัวช่วยฮิวอ่ะนั่นแหละได้ตัวสายจอโต้ไม่มีรอบนี้ต้องเป็นอาทิตย์หน้าครับ
狂风永不停歇。
จัดไปเลยลูกพ่อ
给个花瓣陪葬吧。
เขาไม่มีเกรดเหรอ
吃了我的肠，打架就更强。奇荣通天，
เฮ้ยท่าผสาน
两极禁止领域。
เอาเรื่อง โอ้ยเอาเรื่องเขามีท่าประสานด้วย ผมยังไม่มีตัวยมทูตอะไอตัวไอ หนึ่งมารอสูรน่ะ มารอสูรผมยังไม่มี เฮ้ยเขาใช้ท่าประสานด้วยคุณผู้ชม เอาเรื่องอันเนี้ย
永不停歇。
ของดีของดีถือว่าของดีเลยอย่างนี้
雪落满地伤。
ช่วงนี้เหมือนฮอตๆนะคนทักมาช่วงเวลาอัดเนี่ยธรรมดาไม่เห็นมีใครทักมา ตูม ธรรมดาตี15เขาตีธรรมดา29โอ้โหเขาแรงกว่า เห็นได้ชัด ไส้กรอกยักษ์คุณลุงไส้กรอก บัฟขึ้นมา ปัน ล็อก หุ้มให้หมดทุกสเกล มันจะตายอยู่แล้วไม่ต้องกัก ติด CC ครับ โอเคได้มาแล้วครับสำหรับ phase รอบแรกนะครับได้2รอบเหมือนเดิมนะ เฮ้ย 15,000 โอ้โหหมื่นหนึ่งเนี่ยหาได้นะผมยังหาได้อยู่นะ แต่ ได้3 วงเนี่ยคือต้องการ 15,000 ครับ ก็เดียมมันเหนือกว่าที่เราสามารถฟาร์มได้นะ ตอนนี้เราฟาร์มได้สูงสุด 10,000 แล้วนะ แต่ว่าติดตรงที่พลังงานเราอาจจะแบบ เฮ้ย ดูดีกว่า 68,000 โอ้ยไหวปะ คิดมาก ช่วยๆกันไปไหม ฮัลโหล เสียอูไปบอ เจ้าสิไปบอ เจ้าบ่ไปอายไปเด้อ โอเคครับเขา หาตี้ใหม่เลย หาตี้เองมา คืออยากตี 160,000นะแต่ผมเดาได้เลยว่า3เฟสผมไม่ไหวแน่นะครับ ยังไม่ไหว เลเวลเรามากขึ้นเท่าไหร่นะครับระดับวงแหวนที่เราจะสามารถหาได้เนี่ยมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเราฟาร์มได้แบบ สามารถฟาร์มได้เอง10,000แล้วตอนนี้นะครับพยายามเก็บวงแหวน10,000ให้ได้เต็มทีมอยู่ตอนนี้นะครับ น่าแปลกใจอย่างเลยที่ไม่มีใครเข้าตีเราเลย โอ้ยไม่มีเลย ไอ้พวกนี้ ขอดูหน่อยดิ โอ้ไม่ไหวอ่ะ เขาไม่ให้ผมไปหรอกผมรู้ เขา130,000อยากลองอ่ะ 130,000 200,000แบกหน่อยได้ปะ <laughs> ไม่ไปหรอก3 2 1เนี่ยเห็นปะเขาไม่ไปหรอกครับเพราะว่าเราช่วยอะไรเขาไม่ได้นะครับเอาตรงๆอ่ะคือแบบเรา4ตัวของเราหายแน่นอนนะครับ เมื่อกี้200,000เลยนะพลังต่อสู้นี่เหนือกว่า บอสไปแล้วอ่ะช่วยแบกหน่อยก็ไม่ได้ เรามาลุ้นกันครับจะมีคนเข้ามาหรือยังนะ โอเคคนนี้ 90,000 เลย โอ้มีเท้าห้าวเทียนด้วยมีพ่อพระเอกด้วยนะครับ เขามีเสี่ยวไอ้นั่นด้วยอ่ะหลงหลงอ่ะฮู้เนี่ยตัวเนี้ย support ที่ดีที่สุดในเกมเลยนะเห็นเขาว่ากันนะครับ
到此为止吧。
แต่การให้มันจบๆจะได้ไม่
疾风连斩。
ขวางหูขวางตาหายเกลี้ยงครับ เขามีตัวแม่พระเอกด้วยนี่ อ้าวจิ้มผิดตัวโทษที
你会是很好的养料。
在利爪中碎裂吧！
你将化为尘埃。
โอ้โห นี่ ฮิวเลย เพิ่มบัฟ เพิ่มเกต
流转吧，七宝光华。
โอ้โห ฮิว2 คน ฮิวเข้าไป
为什么你不敢直视我？
เพิ่มความเร็ว เพิ่มโจมตีนะครับ ดูดิบัฟขึ้นแต่ละตัวเต็มอ่ะ แน่นๆนะผมบอกเลย แน่นๆ เฮ้ย เสียอู่เข้าไวมากเลยนะ ไอ้เสียอู่อะหลง
永不停歇。你已经输了。
สงสัยก่อนอัดต้องปิดแจ้งเตือนพวก
为凋零的花瓣
ไลน์พวกเฟซมีแต่อะไรเด้งขึ้นมาเต็มไปหมดเลย
陪葬吧。
七宝，增礼。幽冥会长。
大须弥锤。
โอเคครับก็ตีไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ไม่ได้ยากอะไร อันติมา1ที
服从我，
อันนี้แรง
好吗？
โอ้ ก็ไม่เท่าไหร่ DPS หลักน่าจะอยู่ที่ ห้าวเทียน
疾风连斩，到此为止了。
七宝真言，必胜！
你会是很好的养料。
โอเคครับ เรียบร้อยสำหรับ รอบสัปดาห์นี้ วันนี้ก็ได้มาอีก 10,000 ครับ โอ้ 15,000 ไม่แตกครับวันนี้ เสียดายนะครับ 15,000 ไม่แตก โอเค หมดรอบของเราแล้วนะครับ ขอรับรางวัลสักหน่อย มีอะไรมาให้ ให้เข้ามาดูจดหมายทำไม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวงแหวนวิญญาณที่ผมล่าได้เนี่ยคือ 10,000 ได้แล้วนะสำหรับ ป่านะครับล่าในป่าเนี่ย 10,000 แล้วนะครับเปลี่ยนแปลงอีกทีตอนเลเวล41ครับมันจะทำให้ได้เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การล่าวิญญาณรอบนี้นะครับฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ลงเผื่อว่าช่วงนี้โควิดนะครับจะได้มีอะไรนั่งดูเล่นกันนะครับ มีอะไรคอมเมนต์กันได้นะ กดไลค์ให้ฟันนะครับขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคนไปแล้วนะครับวันนี้ บ๊ายบายฝันดีครับ